กรรชัยต่อสายอธิบดีกรมวิทย์ถามความจริงปมข่าวบอกว่าถ้าแมทธิวไม่ติดโควิดจะโดนพรบค่ะสำหรับหนุ่มกรรชัยได้ต่อสายนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กลางรายการข่าวใส่ไข่ออกอากาศเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มีการสอบถามประเด็นทำไมมีข่าวระบุออกมาว่าถ้าแมทธิวดีนให้ข่าวเป็นเท็จจะโดนพรบคอมพิวเตอร์ซึ่งทางด้านอธิบดีอธิบายว่าข้อเท็จจริงคือมีพี่ๆน้องๆนักข่าวโทรติดต่อมาถามผมว่าได้เห็นข่าวคุณแมทธิวที่โพสต์ว่าเขาป่วยเป็นโควิดหรือไม่ซึ่งตัวผมก็เรียนไปว่าผมไม่ทราบเนื่องจากไม่ได้เป็นหมอผู้รักษาและมีส่วนเกี่ยวข้องกับการสอบสวนโรคนะครับจากนั้นพี่ๆนักข่าวก็ถามต่อว่าและที่คุณแมทธิวเขาโพสต์ว่าตัวติดเชื้อโรคดังกล่าวนี้ผิดไหมซึ่งในความเป็นจริงก็คือข้อมูลการป่วยหรือข้อมูลสุขภาพนี้เป็นเรื่องส่วนบุคคลซึ่งเขามีสิทธิจะให้ข้อมูลกับใครว่าเขาป่วยเป็นโรคอะไรอันนี้ไม่ผิดแต่ว่านักข่าวก็ถามต่อว่าแล้วถ้าไม่ป่วยล่ะซึ่งประเด็นนี้ถ้าไม่ป่วยแล้วโพสต์ข้อมูลไม่เป็นจริงผ่านทางคอมพิวเตอร์ก็อย่างที่เราทราบกันดีว่ามันผิดพรบคอมพิวเตอร์ยืนยันว่าคำตอบดังกล่าวมาจากการที่นักข่าวถามผมไม่ได้มีเจตนาจะไปข่มขู่อะไรใครอยู่แล้ว ซึ่งงานนี้จะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องรอติดตามข่าวกันค่ะ